หากคลิปนี้ดูแล้วมีประโยชน์ต่อท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดปุ่มแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ การใช้งานปุ่มฟังก์ชันต่างๆในระบบการขายสำหรับรูปแบบร้านอาหารนะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้าโปรแกรมมานะครับสำหรับร้านที่มีผังร้านนะครับ ก็จะขึ้น หน้าต่างผังร้านขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดปุ่ม Main Screen นะครับ จากนั้นเรามาดู หน้าระบบการขายด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีเมนู การใช้งานดังนี้นะครับ F1 Page In เป็นการป้อนจำนวนเงินสำรองทอนเข้าลิ้นชักนะครับ เมื่อเรากดแล้วนะครับ จะมีช่องให้ป้อนเงินสำรองทอนนะครับ ให้เราใส่จำนวนเงินนะครับ จากนั้นกด Enter หรือปุ่มตกลงนะครับ โปรแกรมก็จะพิมพ์บิลขึ้นมาระบุว่าเรามีการป้อนจำนวนเงินสำรองทอนนะครับ และก็ดีดลิ้นชักออกมานะครับ ต่อมานะครับปุ่ม F2 Page Out นะครับ เป็นการนำเงินสำรองทอนออกจากลิ้นชักนะครับ เมื่อเรากดแล้วนะครับ จะมีช่อง ให้เราป้อนจำนวนเงินที่เราต้องการนำออกจากลิ้นชักนะครับ ให้เราใส่จำนวนเงินที่ต้องการนำออกจากลิ้นชัก จากนั้นกดปุ่มตกลงหรือปุ่ม Enter นะครับ โปรแกรมก็จะพิมพ์บิล บอกข้อความว่าเรามีการนำเงินออกจากลิ้นชัก 1,000 บาท และก็ทำการดีดลิ้นชักออกมานะครับ ต่อมาปุ่ม F3 สำเนาบิลนะครับ เมื่อเรากดปุ่มสำเนาบิลนะครับ จะมีให้เราเลือกว่าพิมพ์สำเนาบิลการขายวันนี้ และพิมพ์สำเนาบิลการขายย้อนหลังนะครับ หากเราพิมพ์สำเนาบิลการขายของวันนี้นะครับ จะให้เราใส่เลขที่บิลการขายของวันนี้ และจำนวนบิลที่เราต้องการพิมพ์สำเนานะครับ โปรแกรมจะมีค่าเริ่มต้น บิลล่าสุดที่เราพิมพ์ไว้นะครับ หากเราไม่ต้องการพิมพ์บิลล่าสุดนะครับ เราสามารถแก้ไขเลขที่บิลตรงนี้นะครับ และสามารถแก้ไขจำนวนที่เราต้องการพิมพ์บิลสำเนาได้นะครับ หากเราต้องการพิมพ์บิลสำเนานะครับ ให้เรากดปุ่มตกลงนะครับ หรือ Enter นะครับ ก็จะทำการพิมพ์สำเนาตามที่เรากำหนดไว้นะครับ และอีกเมนูนึงนะครับ พิมพ์สำเนาการขายย้อนหลังนะครับ จะต้องกำหนดวันที่นะครับ เป็นวันที่ที่เราทำการปิดยอดแล้วนะครับ สามารถเลือกวันที่ได้นะครับ และกำหนดเวลาได้นะครับ และใส่เลขที่บิลที่เราต้องการพิมพ์ย้อนหลังนะครับ และกำหนดจำนวนสำเนาบิลที่เราต้องการนะครับ จากนั้นกดปุ่มตกลงนะครับ ก็จะพิมพ์บิลสำเนาย้อนหลังที่เรากำหนดไว้นะครับ ต่อมานะครับ F4 โต๊ะค้างนะครับ โต๊ะค้างคือการตรวจสอบโต๊ะที่เปิดใช้งานภายในร้านนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วจะแสดงโต๊ะที่เราเปิดใช้งานภายในร้านนะครับ ก็จะแสดงเบอร์โต๊ะวันที่เวลาเข้าจำนวนลูกค้าจำนวนรายการจำนวนเงินและรายการสุดท้ายที่สั่งของโต๊ะนี้นะครับ หากสถานะโต๊ะนี้เป็น Y นะครับ แสดงว่ามีผู้ใช้งานอยู่ที่โต๊ะนี้นะครับ เราไม่สามารถเข้าที่โต๊ะนี้ได้ครับ หากเรากดเลือกรายการโต๊ะที่สถานะเป็น Y นะครับ จะแสดงข้อความว่ามีพนักงานกำลังป้อนรายการโต๊ะนี้อยู่ เราจะไม่สามารถเข้าได้นะครับ หรือหากเราตรวจสอบแล้วนะครับ ว่าโต๊ะ 2 ที่มีสถานะเป็น Y ไม่ได้มีพนักงานใช้งานอยู่นะครับ เราสามารถแก้ไขนะครับ เพื่อเคลียร์สถานะโต๊ะให้เป็น N และสามารถใช้งานได้นะครับ โดยการกดปุ่มโต๊ะเบอร์ 2 ให้เป็นแถบสีน้ำเงินนะครับ แล้วกด F9 ที่คีย์บอร์ด 1 ครั้งนะครับ เมื่อเรากดแล้วนะครับ สถานะโต๊ะจะเปลี่ยนเป็น N นะครับ จากนั้นเราจะสามารถเข้าใช้งานโต๊ะนี้นะครับ โดยการกดปุ่ม Enter หรือปุ่มเลือกรายการนะครับ ก็จะสามารถเข้าโต๊ะนี้ได้นะครับ ต่อมา F5 Refund นะครับ Refund คือการยกเลิกบิลการขายสำหรับวันนี้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถยกเลิกบิลการขายที่ปิดสิ้นวันไปแล้วได้นะครับ เมื่อเรากดเข้ามาที่ F5 Refund นะครับ จะอยู่ที่ช่องเลขที่ใบเสร็จรับเงินนะครับ ให้เราใส่เลขที่ใบเสร็จที่เราต้องการยกเลิกนะครับ ผมจะใส่เลขที่ใบเสร็จให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ 0025377 นะครับ เมื่อใส่เลขที่บิลเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กด Enter 1 ครั้งนะครับ โปรแกรมก็จะแสดงสินค้าในใบเสร็จขึ้นมาให้เราดูนะครับ ต่อมาให้เราใส่สาเหตุการยกเลิกบิลนะครับ เราสามารถพิมพ์สาเหตุการยกเลิกบิลที่ช่องนี้ได้นะครับ หรือสามารถเลือกที่ช่องสาเหตุการยกเลิกบิลได้นะครับ แล้วกดตกลงครับ จากนั้นให้เรามาที่ F5 ตกลงครับ และจะต้องยืนยันการยกเลิกใบเสร็จเลขที่นี้นะครับ แล้วกด yes นะครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะพิมพ์บิลยกเลิกบิลใบเสร็จใบนั้นออกมานะครับ และจะแสดงข้อความการยกเลิกใบเสร็จรับเงินเลขที่นี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นกด โอเคครับ ต่อมา ESC Log Off นะครับ ESC Log Off คือการออกจากระบบการขายนะครับ หากเรากดปุ่ม ESC Log Off แล้วจะต้องทำการยืนยันนะครับว่าจะออกจากระบบการขายหรือไม่นะครับ หากเรากด Yes นะครับ ก็จะเป็นการออกจากระบบการขายนะครับ ต่อมานะครับ Table Analysis นะครับ เมื่อเรากดปุ่ม Table Analysis นะครับ ก็จะกลับไปที่หน้า Floor Plan หรือหน้าผังร้านของเรานะครับ ต่อมา F7 ย้ายโต๊ะนะครับ เมื่อเรากดปุ่ม F7 ย้ายโต๊ะนะครับ จะทำการย้ายโต๊ะจาก โต๊ะหมายเลขที่เราต้องการไปยังอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ผมจะสาธิต นะครับ ผมจะย้ายโต๊ะหมายเลข1ไปที่โต๊ะหมายเลข5นะครับ จากนั้นกดตกลงนะครับ แล้วยืนยันนะครับ โต๊ะหมายเลข1ก็จะไปอยู่ที่หมายเลข5นะครับ เมนูการย้ายโต๊ะนะครับ สามารถใช้รวมโต๊ะได้ด้วยนะครับ เช่นผมอยากจะให้โต๊ะ5รวมไปอยู่กับโต๊ะ2นะครับ ผมสามารถพิมพ์โต๊ะ5ย้ายไปโต๊ะ2ได้นะครับ จากนั้นกดตกลงนะครับ ก็จะมีข้อความยืนยันนะครับ ว่าหมายเลขโต๊ะ5มีการขายอยู่แล้วนะครับ ต้องการรวมข้อมูลกันหรือไม่นะครับ ถ้าผมกดยืนยันนะครับ ก็จะมีการยืนยันข้อมูลจากโต๊ะ5ไปยังโต๊ะหมายเลข2นะครับ กดตกลงนะครับ ก็จะมีเหลือโต๊ะหมายเลข2อยู่โต๊ะเดียวนะครับ และรายการอาหารก็จะ รวมกันทั้งโต๊ะหมายเลข5และหมายเลข2นะครับ ต่อมา F8 แยกชำระนะครับ เมื่อเรากดปุ่มแยกชำระนะครับ เราจะต้องใส่เบอร์โต๊ะที่เราต้องการแยกชำระนะครับ ผมจะใส่โต๊ะหมายเลข2นะครับ แล้วก็ Enter นะครับ จากนั้นเราเลือกรายการที่ต้องการแยกชำระ ออกมานะครับ ผมเลือกมา 4 รายการนะครับ จากนั้นกดแยกชำระนะครับ แล้วกดยืนยันนะครับ ก็จะได้เป็นโต๊ะหมายเลข2 at 1นะครับ คือโต๊ะที่2มีการแยกชำระมา1ครั้งนะครับ โต๊ะนี้จะไม่อยู่ในผังร้านที่เรากำหนดไว้นะครับ เราสามารถเรียกโต๊ะนี้ ได้จากเมนู F4 โต๊ะค้างได้นะครับ ก็จะแสดงเมนูโต๊ะ2 at 1ที่เราแยกชำระมานะครับ ต่อมา F9 Daily Sale Report นะครับ Daily Sale Report เป็นการพิมพ์สรุปรายงานการขายประจำวันหรือระหว่างวันนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาที่ Daily Sale Report นะครับ เราสามารถเลือกพิมพ์รายงานที่เราต้องการได้นะครับ โดยที่เราเลือกรายงานที่เราต้องการให้เป็นแถบสีน้ำเงินนะครับ แล้วกดเลือกรายการนะครับ จากนั้นกดปุ่ม F5 พิมพ์นะครับ ก็จะพิมพ์รายงานออกมาจากเครื่องปรินเตอร์พิมพ์ใบเสร็จนะครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio.